นี่มีถามกันเข้ามาเยอะเลยครับ ว่าจะหาหลักฐานของผู้ทรงความรู้ทั้ง ห้า ชิ้นนี้ได้ยังไง มาถูกช่องแล้วครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่องลุงหมีนะสำหรับหลักฐานของผู้ทรงความรู้ทั้ง ห้า ชิ้นนี้จะได้มาจาก quest โลกครับ เป็นซีรีส์ quest ที่ชื่อว่าจันทราบูรพาสุริยันปจิม จะมีทั้งหมด ห้า quest ได้ ห้า ชิ้นนั่นเอง โดยถ้วยเนี่ยก็จะได้มาจาก quest ที่ชื่อว่าลูกช่างทำรองเท้ามักจะเดินเท้าเปล่า quest นี้รับได้ที่เกาะพาฮาขึ้นสีฟ้าว่ารอการรับเด่นสง่าอยู่ตรงนี้เลยครับ ส่วนชิ้นหน้ากากเนี่ยก็จะได้มาจาก quest ที่ชื่อว่าเปิดอกเล่าความในใจ location ที่ทะเลสาบสีอัมพันครามตรงนี้เลย หลังจากคืนชีวิตให้เรือพลเอกวานเหล็กแล้วเราก็จะได้หลักฐานของผู้ทรงความรู้ชิ้นหน้ากากมาจาก quest นี้นั่นเองครับ ถัดไปทางด้านขวามือครับ จะมีเกาะบ่อน้ำเล็กๆ จะมีต้นไม้ประหลาดอยู่กลางทะเลสาบครับ ถ้าเราเดินเลยบ่อทะเลสาบนี้ไปก็จะเจอกับวิญญาณสองดวง พูดคุยเกี่ยวกับหลักฐานของผู้ทรงความรู้ครับ นั่นแหละครับ ถ้าเราลงไปในเรือลำนี้ด้านล่างก็จะมีจุดที่เรารับ quest ที่มีชื่อว่าเสียงกระซิบใต้เกลียวคลื่นสำหรับ quest นี้เมื่อเล่นจบเราก็จะได้ชิ้นที่เป็นขนนกมาแล้วครับสำหรับชิ้นที่ สี่ เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆใน patch ลูน่าสี่ location ก็ตามที่เห็นอยู่นี้เลยครับ quest นี้มีชื่อว่าคืนสู่เจ้าของโดยชอบธรรมเมื่อเล่นจบเราจะได้หลักฐานของผู้ทรงความรู้ชิ้นที่เป็นนาฬิกามาก่อน ส่วนชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ห้าเนี่ยจะขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีครบ สี่ ชิ้นที่ว่ามาแล้ว จากนั้นก็ warp ไปที่เมืองพีระมิดาเลยครับ มาถึงแล้วก็จะเจอ quest โลกปริศนาอยู่บนหัวไอ้หนุ่มผมเหลืองคนนี้ คุยจบก็จะเด้ง quest ที่มีชื่อว่าสายเลือดแห่งเรเวนครับ ซึ่ง quest นี้แหละเราจะได้เจอกับยายสิงห์ปืนเถื่อนตำนานท้องถิ่นวัยเก่าคนนี้ด้วยครับ คุณยายก็ท้าดวลฝีมือกับเราซะหน่อยเพื่อพิสูจน์ว่าเราแข็งแกร่งจริง จากนั้นแกก็หยิบดอกไม้ ซึ่งเป็นหลักฐานของผู้ทรงความรู้ชิ้นสุดท้ายออกมาให้เราดู เนื้อหาของ quest ขออนุญาตไม่ spoil ไปเสพกันเอาเองนะครับ หลังจากได้ดอกไม้มาแล้วครบ ห้า ชิ้น quest ก็จะชี้นำให้เราไปเปิดกรุสมบัติเองโดยอัตโนมัติเลยครับ หลังจากจบ quest นี้ก็ได้ Primogem มาเยอะอยู่ แต่ไม่ต้องถามนะว่าเท่าไหร่ลุงหมีก็ลืมนับเหมือนกันครับ แต่ว่าได้ความสำเร็จจันทาบุริบุรจันทาบุรพาสุริยันประจิมไปด้วย ก็เป็นอันสิ้นสุดเส้นทางล่าสมบัติของจอมโจรรีดมิลเลอร์ แม้ปลายทางอาจไม่ใช่ขุมสมบัติมหาศาล แต่ก็ได้รับรู้เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของใครบางคนที่ทิ้งเอาไว้ครับ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนที่ยังไม่ได้ทำและอย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องลุงหมีด้วยนะครับ